มัน delay พี่มัน delay
ดีเลยเกินดีเลยเกิน
เซิร์ฟเวอร์มัน ping พี่
มันไม่มีเสียงจริงนะ เออเสียงมาแล้ว
คิดเองไงพี่ บอกแล้วมัน delay พี่
เลเกินเลเกิน เฮ้ยมีนักประพันธ์เพลงสองคนไม่ได้
ถอยเลยถอยเลย
ถอยไป
ถอยเลย
ใช่ถอยไป
อุ๊ย พรายน้ำ
โหพายน้ำเหรอ นักประพันธ์เพลง มัน ต้องสู้พายน้ำได้ดิวะ
เอาส้อมเสียงโยนใส่พี่
เฮ้ยมันจะสู้วะ เชื่อไหมว่ามันหลอกเว้ยมันไม่ได้พายน้ำหรอกมันทำเป็นบินหลอกแล้วก็เปลี่ยนหัน
ไม่ทันแล้วพี่ยังพายน้ำนั่นแหละ
สัมผัสได้ เชื่อมือหมอสิ
ฮะ
<laughs> ใช่ไหมคี
แล้วทำไมโยนมาทางนี้ ทำไมกันนะ
เพราะว่านายคืออาจารย์ของหมอยังไงล่ะอาจารย์หมอ
ที่ลงไปนอนแล้วอะนะ แบบอาจารย์ใหญ่อะนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์ที่อยู่บนเตียงไง โอ้ย
ต่างยังไงอะ
อีพูดแย่
ต่างยังไงก่อน
พี่อยู่ใกล้เครื่องปั่นไฟเฮ้ย มัน
อุ้ย
บอกแล้วว่ามันเปลี่ยน
โยเซฟ
โจสตาร์
โห
ต่อเองเฉยเลย
เราต้องช่วยกันปั่น ไปเลย
นั่นเลยครับ อุ๊ย
แย่ละ
อยู่แถวนี้
พี่ไปสุสานเร็ว
วิ่งย้อน
ตึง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 ตื้อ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  ต่อเครื่องนี้ให้เสร็จ ไปเลยฝาแฝดของฉัน ตึงตึงตึง อ่ะ เฮ้ยมาแล้ว perfect combo อืม
โอ้โฮ ชับดังเสียด้วย
อ้าว
ฮะเสร็จเลยเหรอ
เออมันเสร็จแล้วกูตกใจ
ช่วย พี่หนูล้มอยู่นี่
กำลังไปหาครับ
เคนพี่ชีมาช่วย
โอ้ my god ไปขี่ไปช่วยเลยไปเลย
<chuckles> อยู่แล้ว
โอ้ นี่แหละหมอมันคุ้มค่าจริงๆเจอโจเซฟอื้อหือนี่แหละ
ฮิวให้สุด
บอกแล้ว ดีนะที่คีหยิบหมอ
ฮิวให้สุด
เชื่อมือหมอ
ใช่
อืม
โอ้ยฮิวไวมากอ่ะ
ฮิวแบบไม่เกรงใจใคร
เลิศ ตีใคร ฆ่าใครก็ไม่ได้แถมเสียไปเครื่องนึงแล้วโอ้
อยู่นักแต่งเพลงอีกท่านหนึ่ง
ดูไว้ดูไว้
เอาบิงมาเสียด้วย
มาแล้ว perfect ตัวโน้ตนี้เป็นของฉัน ใครลากมา อุ้ย เสียอารมณ์หมด นักประพันธ์ไม่ถูกใจสิ่งนี้
นักประพันธ์จรจัดเปล่าพี่
ไม่ใช่อ่ะนั่นคุณกลัวต้นเตนเนาะ
อุ๊ย
งั้นนะ
ไม่ใช่จรจัดเหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ย ใครอ้าวไม่ใช่เรา
<chuckles> พี่ อุ๊ย
แย่แล้ว
ดูไม่ค่อยดีเท่าไร
โอ้โห
อุ้ย
สงสัยต้องเดินหาเสียหน่อย อุ๊ย2เครื่องแล้วเหรอ อุ๊ย <chuckles>
ขออนุญาตไปลงไปตาย
โดนกัน ระงมเลย
ตึง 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 มัน
ขอไปลงขอบแมปเลยแล้วกัน
เฮ้ย ในจังกำลังจะล้มได้อีก
เขาจะล้มกันหมดเลย
3 ใช่หมอ
<laughs>
เตรียมตัวช่วยนะ
<laughs> คุณหมอลำบากใจรู้ไหม <chuckles>
เชื่อมือหมอไง
อุ๊ยฮันอยู่แถวนี้ ฮันอยู่แถวหมอฮันอยู่กับหมอ
อยู่แถวหมอ เชื่อมือหมอ
ฮันอุ้มไปแล้ว
ไป
มันไม่มีแบบรักษาเรามีโน้ตให้ดีดด้วยเหรอ เฮ้ยขิงสติกเกอร์ลาย
ไหนนะ
เฮ้ย ขิงสติกเกอร์เฉย เจนี่มันร้าย
ฮันไปอีกทาง
จะไปไหนยังไม่ได้ยุ้ยพี่เลยมานี่
ไปช่วยคนอื่นเลย
ฮันเฝ้าฮันเฝ้า
นักประพันธ์ไม่ต้องการ อยู่ โอ้ย มันถ่ายรูปอีกแล้วฮะ
ฮันอยู่นี่
ต้องหาเครื่อง
เฝ้าไม่หยุดเลย
ใครจะไปช่วยอ่ะ
ต้อง อะไร
อุ๊ย คุณหมอต้องโดนสักทีแล้วแหละ
ช่วยได้นะครับ
โอ้ย
เออ ตอนนี้กำลังเร่งถอดรหัสอยู่
อุ้ยหนูจะไปทันไหมอ่ะ
อุ๊ยโดนตีก่อน
ไม่นะ
น่าจะอ้อมใกล้กว่านี้แล้วลองโดนตีสักรอบ
อุ้ยทันทันทันเกือบไปแล้ว
เออไม่เป็นไรหมอสู้ๆหมอ
ดิ้นอยู่
ดิ้นที่ได้
ดิ้นไม่น่าหลุด
โอเคไม่เป็นไร
เพิ่งนั่งครั้งแรกไม่เป็นไรหรอก
เอาไปอยู่ในภาพถ่ายกันหมดเลยแล้วนะ
ใช่ หล่อเท่ไง
เดี๋ยวช่วยพี่เอง อุ้ย บันไลละ
เย้
หนึ่งที ไม่นะ
ผมดิ้นอยู่พี่ผมดิ้นอยู่ <chuckles>
ช่างน่าโมโหยิ่งนะ
ไปแล้วไปแล้วไล่ไปแล้ว
ไปเลย
ลัน
ไปฮิวกันที่ร้อยเลยนะ
สภาพ
พี่หยุด stop please at now หยุด
หยุดการกระทำของเจ้าซะ
อะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ยไอ้น้ำหมอนั่นมันดิ้นได้วะโคตรตึง
จิ้มก่อน <chuckles>
อืม
เล่นยาก่อน
โคตรเอา
เฮ้ย
เออ
ปั่นแม่งตรงนี้ให้
ไปเจอจง หมออะไรมันดูง่ายไปหมดเลยอุ้ย
จุ่มให้หมด <chuckles>
สุดยอดเลยโห
จุ่ม
มีหมอมันดีอย่างนี้นี่เอง
บอกแล้วเชื่อมือหมอ
ไม่ดีไม่ดีละ ไม่ดีละมันจะมาละ
จะไปกลัวสิ เชื่อมันเอง
ไม่ได้เครื่องนี้ต้องเปลี่ยน
ใช่เครื่องนี้ต้องเสร็จเฮ้ย
เฮ้ย มีคนแทงมีคนแทง
เออไม่เป็นไร ไป
เห็นเร็ว
อุ๊ยโอ้โฮปุ้งปังปุ้งปังเลย
เหี้ย
<chuckles> กระจายตัว
ไปช่วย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 ตัวเองในโลกความอะ
ไปช่วยตัวเองโอเคโอเคเรื่องที่ถนัดเลย
อย่างเงี้ยคิดลึกสิพี่
โอ้ยไม่ใช่หมายถึงช่วยตัวเองในรูปภาพใจะเย็น
แปลกนะพี่ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ้าวมาช่วยไม่ทัน
อุ๊ย ออกก่อน
ไปแล้วเกือบไปแล้ว
ไปขี้
พี่หิวเปล่า
โอ้ยจุกอะไรก็จุกที่ไม่ใช่จุกโจเซฟไม่อยากจุก
เปล่า หิวเปล่า <chuckles>
เออไปนักประพันธ์ตัวปลอมมันลบไปก่อน
อะไรอะไรอะบิงอะไรอะบิงเป็นปะเนี่ย
เฮ้ย
จุ่มให้
ขี่รักษาตัวเองไปเลยเดี๋ยวพี่จะไปหา
จุ่มให้ จิ้มก่อนเล่นยาก่อน
อุ้ย
เออ พี่ไปช่วยนักประพันธ์ตัวปลอมเอง
แขน จิ้มแบบเอาแขนเอาเข็มทาบแขน
อืมอืม ฉันมาแล้ว
คือเราเล่น heal อะแบบเราไม่เล่นทับไม้อะ <chuckles> ฮี
ฮิวสู้ไง
นอย่างเดียวเลย
ฮิวสู้
ปั่นมั่งนะปั่นมั่งนะเตรียมจุดนะ
ปันยู
กี่เปอร์แล้วอ่ะพี่
ศูนย์ครับ
<chuckles> ช่วยเพื่อนแป๊บ
พี่ปีที่ช่วยดีมากๆเลยอะ
เน้นช่วยไม่เน้นปั่น
เขา เขา
เราเล่นปั่นไม่เล่นช่วย <chuckles>
คีอยู่ตรงโบสถ์คี
คือให้ไปช่วยปั่น
ใช่แล้วเราจะไป
ฮีนไหมฮีนไหม
หนูจะล้มใน
มันจะเป็น
10 9 8 7 6 5 4โอ้โห
ถือเข็มรอแล้ว อุ้ย
เอ้า
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
ไม่จุดทำไมไม่จุดอย่างนั้นนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ใช่ผมนะ รู้แต่ล้มแน่ล้มแน่รัวๆเลย
เปิดแล้วต้องเปิดแล้ว
พี่ประตูนประตูน
นักปรุงกดเร็วกว่าปะ <chuckles>
เออ
โอ้โห
โอ้
ไม่ทัน
ใช่ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเข้าคี
ไม่อนุญาต <chuckles>
พี่ต้องรีบไปช่วยแล้วแหละเดี๋ยวหนูเปิดประตูเอง
โอเคไปแล้ว
โอเค
นักประพันธ์ตรงไหน
โอเคได้จังอีกแล้วทำไมต้องเป็นกูวะโอ้ย
กายผู้โชคดีพี่เล่น Lucky Guy หรือเปล่าครับ
โอ้ยปล่อยดู
ไม่ใช่ว่าพี่เล่น Lucky Guy ใช่ไหม
ฉันก็อยากจะมีชีวิตรอดกับ
เฮ้ย
มันเฝ้า
คนอื่น
เขาลุกแล้ว
ไหมอะพี่มันเฝ้าไหม
มันลงห้องวีไปไกลเลย
เฝ้าไม่เฝ้าไม่เฝ้าโอเคเดี๋ยวไปช่วย
เข้า
ไม่รู้เฝ้าหรือเปล่ารู้แต่หัวใจเต้นแรง
เฮ้ยเป็นไรอะพี่
เฮ้ยมันถ่ายรูป โดนถ่ายรูปแล้วเขินไงวีอะวี
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
ชิบหาย
คี
อุ้ยนี่ เดินมาจ้าเอ๋มันพอดีเลย เอาอะไร ไปรอดหรอ
Come on ขี่เข้ามา Come on come on come on come on baby
ตายแล้วแหละลาก่อนทุกคน
ขี่
เออ
แล้วเราก็รีบไปช่วยหยก
<chuckles>
อย่า มันตาแดง
ทุกคนต้องรอด อย่าไปกลัวไปเลย
ปล่อย ไม่เป็นไรออกไปเลย
พี่ขอจังหวะ
ไป
ขอจังหวะสามช่าได้ไหม
แนน แนนอะไรวะ
อย่าช่วยฉัน
เฮ้ยคีลืมช่วยกูลืมช่วยตัวเองในโลกภาพถ่ายวะ
พี่แต่มันไล่ผมอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ย
พี่กำลังวิ่งไป
อุ้ยขอบคุณ
สุดยอด
โอ้โห
เอื้อ ล้ม
เดี๋ยวเราไง
ทีพี่ล้มตัวลงนอนแล้ว
อ้าวพี่ก็ได้พักผ่อนแล้วสิ
ตั้งแต่เพลงตัวนั้นมันทิ้งเราแล้ว
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ
รอพลังก่อนรอฉันฟื้นขึ้นมา
มันเฝ้าไหมพี่มันเฝ้าไหมมันเฝ้าไหม
มันไม่ได้อยู่กับผม
ไม่เห็นอุ๊ย
เฮ้ยมันอยู่แล้ว
<chuckles>
เฝ้าไหม
มันอยู่ใกล้ๆพี่เลย
อีกหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นเลย อยู่ใกล้นี่
ยังไง
เฮ้ยอย่าเข้ามา
น่าจะได้ออก3อะ
กด
<chuckles> พี่
พี่วิ่งมาเร็ววิ่งมาไม่รอดแล้ววิ่งมา
คุณ <chuckles> ขอบคุณเสมอมาพี่ชาย
คีโยกอย่าทิ้งพี่ไป
ขอบคุณ
เฮ้ยตา พี่ตาไม่แดงตา
ขอบคุณ
อย่าทิ้งพี่ไป
ขอบคุณพี่ชายพี่ลุกขึ้น
มันจะลุกขึ้นได้ยังไงกูมันทำลายตัวเองเลย
ลุกขึ้น พี่ชาย
เรื่องไม่นะ
โอ๊ยกดผิดกลายเป็นแอดเฉยเลย
อย่า อย่านะ
พี่ลุก
อย่านะ
ลุก ลุกขึ้น
โอ้
ลุกขึ้นพี่ลุกขึ้น
มงอะไรคะ
โหย
<chuckles> ลุกขึ้นมาพี่ชาย
คี
พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายเร็วคลานไป
โอ้
คลานไป
อย่าเลยปล่อยเออปล่อยฉัน
เฉย
โอเค
ไป
ขอบคุณมากไม้คือคันที่ดีที่สุด
ไหนๆก็ปิดผีได้ละ
โอ้ย ทำดีมากโจเซฟ
พี่พี่ได้ออกแล้ว
ว้าว ไม่จะดิ้นออก
ได้ออกพร้อมทุกคน คลานไป
ยโฮ
ไป เย้ รอดหมด
เออ ดูแทบตาย
โอ้ยสุดยอดเลย เราทำได้วะ
สนุกมาก
แล้วทำไมถ้าโจเซฟมันเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมวะ
โอ้พี่
เอาแต้มหมดจัดเลยพี่
ลองนึกสภาพนะถ้าตาเนี้ยไม่มีหมอมันจะเหมือนตานั้นอะ
เฮ้ย
แขนทุกคนนี่พรุนไปด้วยเข็มอะพี่น่าจะเห็น
ใช่ไหมพี่ก็รู้สึก
ป้าเดี๋ยวหนูกับพี่เคียวหมอไป
แบบนี่สินะที่เขาเรียกว่าติดยาเข้าเส้น
<chuckles> ติดยาเส้นเหรอพี่ยานัดเหรอ
ยาอะไรวะเนี่ย